เราใช้งานมันเขาก็คุ้มแล้วแหละสามสี่ปีแล้ว สี่ปีแล้วแล้วมันเป็นรถแบบคันเล็กไม่ใช่บอกว่า เอ็ม จี ไม่ดีนะคะดีเป็นรถแบบคันเล็กใช้งานได้ทั่วไปครอบครัวเล็กๆก็ได้แต่ว่าถ้าใช้งานแบบจริงจังเหมือนเราต้องเดินทาง ขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพจันทร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนป่วยนั่งอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะ แล้วก็พอมีกระบะใช่ไหมที่ที่ออกกระบะเพราะว่าตอนนั้นทำทำปลาทำขายปลาอินทรีย์ขายปลาอินทรีย์ปุ๊บก็ เราไม่มีรถเราก็ต้องยืมรถเขาไปเอาปลาไปอะไรก็เกรงใจเขาแล้วปลาบางทีมันมีนะปลามันเป็นน้ำทะเลน้ำอะไรอย่างเงี้ย รถเขามันก็สึกหรอนะน้ำเค็มน้ำอะไรล้างไม่ดี กลิ่นเกินด้วยอะไรด้วยก็เลย ออกเองดีกว่าเราสบายใจกว่าเพราะว่าเราเราใช้รถเขาเราก็ต้องให้ตังค์เขาเหมือนกัน เออก็ไหนๆก็ต้องใช้ ใช้รถอยู่แล้วก็เลยต้องออกรถกระบะต้องมีถ้าอยู่ต่างจังหวัดยังไงกระบะก็ต้องมียิ่งเราทำธุรกิจนะ กระบะเนี่ยต้องมีไม่มีรถอะไรก็ได้แต่ไม่มีรถกระบะไม่ได้นะ เพราะว่าจะต่างจังหวัดอะจริงๆถ้าแบบใช้งานอะกระบะใช้งานได้หลากหลายกว่ารถเก๋งอีก กระบะต้องมีค่ะ
แยกแขนสั้น
อยู่ต่างจังหวัด ไปนู่นไปนี่ลูกน้องก็ หลายคนอะขึ้นได้หลายคน ก็พอและแค่นี้ ตามความต้องการ ตามความต้องการ ทุกคนอยากดูเด็กดื้อปะล่ะเดี๋ยวพาไปดูเด็กดื้อ เด็กดื้อน่าจะ
ตีแบดกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่กิตครับ
เอออ่ะบอกกิจมาตีแบดแล้ว
พี่กิตตีแบดแล้ว
มาออกกำลังเลยบอกป้าบอก
เดี๋ยวค่อยอาบอีกรอบ
เออมาออกกำลังซะบ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบอีกรอบ อาบอีกรอบ
โป้ยโป้ย
เสื้อเยอะแยะ
จะพาไปดูน่าจะอยู่ในบ้านน่ะเปิดแอร์ มีคนเปิดแอร์อยู่ในบ้านนี่แหละ เก็บของ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องออกนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่มันเร็วซะด้วย เดี๋ยวเปิดไฟข้างบ้าน เอาชุดดำกับชุดนี้เอาไปเลยเอาไปสองชุดนี่แหละเพื่อ
นะเอาต้องใส่กระเป๋าจาน
ฮะ
ใส่เป๋าจาน ผมไม่มีเป๋าใส่นะ
ใส่อันนี้สิชุดนี้ใส่อันนี้ได้เออเดี๋ยวทับใส่กระเป๋าอาจารย์ก็ได้
ใส่เป๋าจาน
แล้วเอาอะไรไปแล้วบ้างบอกนะ
ยังไม่มีผมเอาของออกมาเตรียมพวกชุดพวกอุปกรณ์แต่งหน้าแล้วก็หัวจาน
ใช้วิกเดิมเหรอเขาบอก
ไม่ใช้วิกใหม่แต่อันนี้จะเอาให้พี่ก๊อฟ
โอเค ไปเรียงดีๆ เดินพรุ่งนี้ค่ะเดินทางพรุ่งนี้ ใช่ก็ตอนหลังพ่อเขาขับกระบะแล้วไง เอ็ม จี เขาก็ไม่ค่อยพอมีกระบะเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยขับ เอ็ม จี แล้วเพราะ feel ผู้ชายอะเนาะ feel ผู้ชายไปออกงานอะไรเงี้ยเขาก็พ่อเขาก็ขับกระบะมันเท่กว่าไง
จานปล่อยไอ้ทองหลุดมาเหรอ
ได้มันออกไป นี่มันอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกโน่นโน่นโน่นหางแบบแบบ
เนี่ยมันชอบวิ่งลงข้างล่าง
ทองเข้าบ้านเลย
กลางคืนมันก็ลงนะไอ้ทอง
นั่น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  ระวังนะเดี๋ยวถ้ามันโตไอไอมีจะปี้มันนะ ไอมีปี้แน่เลยถ้ามึงโตเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวติดเดี๋ยวเหมือนชบาอีกชบาก็ใจแตกตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
สามข้อสี่ข้อไปเลย
เอ๊ะ
ห้ามมาบ้านนี้มีลูกสาว
ทำคลอดอยู่วัดอะชบา
ไปเลย เออ ไป เออ <laughs>
ร้อย
บ้านนี้มีลูกสาว หวงห้ามมาลูกสาวกูสวยด้วยสองตัว เอาไป เออไปไปเข้าบ้านลูก โอ้หวงลูกสาวเข้าไม่ได้เดี๋ยวมัน แน่นอนเลยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะไม่ทันได้ แตกสาวปุ๊บ ท้องแน่นอนเตรียมได้เลย ก็ไอ้ไอ้มีไงไอ้มีหรืออะไรมันมาเนี่ยไอ้ตัวผู้ ก็บอกมันว่าเดี๋ยวไอ้ ไอ้สองไอ้ถุงเงินถุงทองเป็นสาวก็เสร็จแน่นอนนะ เหมือนชบาแน่ อุ้ยแม่งยังไม่อยากทำอ่ะอ้าวชบาอยู่นี่เหรอ ตายแล้วนินทาชบา โอ้ยนินทาชบาขอโทษที เอาชบาอยู่ตรงนี้เหรอไม่ได้ไม่รู้ขอโทษทีค่ะ <laughs> พี่แจ๊ดมันน่ารักมากเลยนะ พี่แจ๊ดมันขาสั้น พี่แจ๊ดจะชอบมันนางน่ารักมากขาสั้น มันเป็นพันธุ์มันกิน นี่ ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้โตเร็วถุงเงิน ถุงเงิน นี่แม่เรียกได้ยินไหมเนี่ย นี่ตัวนี้จะ alert หน่อยตัวนี้จะซนมาก ตัวนี้ลูกรักแม่เขามันติดแม่ อย่ากัดนะเออ ตัวนี้จะไม่ค่อยดื้อค่ะตัวนี้เรียบร้อย ตัวนี้เรียบร้อยมีอยู่สองตัว เก็บของเก็บอะไร
กำลังลองชุดอยู่
ชุดอะไรอ่ะ
ลองเสื้อ
ตาพวกนี้มึงต้องใส่กางเกงอันนี้ไปนะเผื่อเดี๋ยวไปอันนี้กับจาน
ผมเอาสแลกไว้แล้ว
เออใส่ใส่สแล็กไปเลย ก็ใส่หน่อยถ้ามีจะขายาวเฉยๆเรียบร้อย
แบบนี้ได้ปะ ใส่ยีนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
หรอ
ก็อยู่ข้างนอกก็ได้รอข้างนอกได้ไม่ต้องเข้าไป
เอาแล้วถ้าพี่วิ่งเข้าคุกอ่ะ
ไม่เข้าหรอก
เอาเหรอ
โอ้ย ฉันมีสารหล่อนไม่เชื่อฉันหล่อนจะเชื่อใคร
เอาเหรอ เสาบ้านใหญ่มาก
<laughs>
เอาคนจริงจังไม่ได้ตีลง
เก็บก่อน สุดท้อง ไปสระแก้วค่ะ ไปสระแก้วพรุ่งนี้ไปสระแก้ว ไปสระแก้วสองวันยี่ห้ายี่หก ยี่หกก็จะรวดเลยยี่หกก็งานเช้าเสร็จเช้าก็ไปต่อ ไม่ได้ไลฟ์ค่ะหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะจะกลับอีกทีหลังวันที่ยี่สิบแปด อีกทีหลังวันที่ยี่สิบแปดเอายายไม่ตีแล้วเลยมา ฮะ
ผักชีฝรั่งครับเจ๊แอด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
โอ้ยเอ้ย เหมือนแย่ไม่ได้นะจริงเหรอ ห้าสอง
เอ้ยปื๊ดต้องออกกำลังซะบ้าง
ห้าสาม ห้าสามก็จะห้าสี่
มาให้ตะพลไปก่อน
ห้าสี่แล้วนะ ห้าห้า
อืมห้าสี่ห้าห้าเยอะ เออเอ้าเอ้า
อู้เล็ก ไม่ดับไม่ดับ
ดีมีเพื่อนดีมึงสองคน ไม่วุ่นวาย
ห้าหก
แม่คนสุดท้อง แม่รจนาช่างเอื้อนเอ่ย
เกือบได้จริงๆเนี่ย ไม่พอไม่พอทำไม
ทุกคนกินข้าวกันหรือยังคะ
แปดหก
กินข้าวกินปลากันหรือยัง
เอาเอาเธอเธอเธอโอ้ยได้ด้วย แปดเจ็ด
อืม
แปดแปด
เรียบร้อยแล้วโอเคค่ะกินไปดูไปเพลินๆกินอะไรเนี่ยวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยนะ ไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ยกลับมาจาก
เก้าแปด
ไปซื้อของซื้ออะไรซื้ออุปกรณ์ไอ้ไปซื้อเก้าอี้ปิกนิกเอาไว้นั่งเวลาไปแบบว่าเดี๋ยวแบบเป็นที่ผมจะเลยไปเขาใหญ่หน่อยไปนั่งกินลมชมวิวสักนิดนึง
ถ้า
ก็เลยไปซื้อเก้าอี้
ถ้าตัวยังไม่ได้อาบน้ำมันเหนียว
สวยอยู่แต่หลายบาทนะคะทุกคน
ก็พักไปแล้วไงก็ไปกินพักไปแล้วแถมยังไม่
อยู่หลังรถ
วันไหนไม่จ่ายตังค์วันนั้นไม่ นอนไม่หลับ
ทำไม
วันไหนไม่ได้จ่ายตังค์วันนั้นนอนไม่หลับอ่ะเนี่ยไป
แกแป๊บนึงครับจับเวลาอยู่
วันไหนไม่ได้จ่ายตังค์มานอนไม่หลับดีป่ะ
ก็เธอวันไหนไม่ได้จ่ายตังค์วันนั้นนอนไม่หลับ
อืมเราไม่ได้ใช้เงินแล้วอันนี้ก็เงินจาก
ให้ใครอ่ะ
เอฟ บี เข้าใจคำว่า เอฟ บี ไหมทุกคนเงินจาก เอฟ บี
แค่ตีกัน
เงินจาก เอฟ บี ค่ะวันนี้
เวลาจับอยู่นะสิบนาที
เงิน เอฟ บี ออก
แย่ปะ แย่อยู่ฝั่งนี้เลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ เงิน เอฟ บี
อะไรยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เขาเก็บเก็บของใส่หลังรถเดี๋ยวจะกางให้ดูนะว่าเก้าอี้มันเป็นยังไง
ดูแมวปะ
กินแล้วเจ้าจอผักกาด กับน้ำพริกตาแดง ทำรั้วเลย สร้างรั้วหน้าบ้านเลย ทางนี้ฝนตก นครสวรรค์ผมตกเหรอคะนครสวรรค์
แล้วเธอไล่ทองเข้าบ้านยัง
เข้าไปแล้วตาอุ้มเข้าไปแล้ว
ไอ้ทองเธอก็ตัวโต
ไอ้ทองอ่ะมันกำลังเล่นกับไอ้มี อยู่ตรงต้นไม้นั่นแหละ
ตัวนี้ไม่กลัวใครเลยมันเล่นทุกอย่าง
มา สิบนาทีนะยายเหลืออีก
มันเล่นมันเล่นจนชบาเริ่มจะไม่ตบมันแล้วนะอาจจะเล่นกับใครเอามา
โอเคอะไร ถ้ารอบนี้สิบนาทีแล้วรอบสุดท้ายหนูทำตก
อันนี้บ้านดิฉันไงอันเนี้ยบ้านดิฉัน
หนูแพ้ยายมากี่คำ
เอาไป
บ้านที่อยู่ปัจจุบัน อันนี้บ้านที่อยู่ปัจจุบันค่ะ
ไม่
เธอเธอกินข้าวมายังแม่ลาบหมูไว้ให้นะ
โอ้เดี๋ยวไม่ไม่ค่อยหิวเลยอะ
นาที
บอกไปตามาบอกจะแม่ลาบหมูไว้ให้กิน
อยู่แบบนี้ของจริงค่ะกับครอบครัวใช่ก็เนี้ย
ไปจับดูเวลาไปตรงนั้นอ่ะ
อยู่ไป คุณยายเขาก็มีหลาน เล่นแบดเป็นเพื่อนเป็นอะไร ออกกำลัง
ตา
ยายจะวิ่งไหวไหมนะลูก
ก็ดูแลกันไปสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีก็พอแล้ว ใช่ไหมทุกคน คนเรานะสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีพอ ไม่ต้องไปอะไร ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังเลย สุขภาพกายสุขภาพใจให้มันดี เป็นอยู่อยู่ได้ไม่ขัดสนเกินไป
สวย
ขยัน ชบา
แรงทะลุกำแพง
ชบา
แต่พี่แม็กซ์จะลุก
นี่เดี๋ยวเอานี้ทิ้งละนี่เอาดอกไม้ อืม ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ เอา ทิ้งได้
แม่น่าจะด้วย อะไรใครชอบ
ก็ถ้ามันใจแตกจริงอ่ะมันมีลูกตั้งแต่ยังเด็กเลยอ่ะอยู่วัดอ่ะ ตั้งสามคอกอ่ะชบา มันเป็นแมวใจแตก
ไม่ค่อยชอบกินแบบนี้เลยเพราะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามออก ห้ามออก